I'm an angel with a shotgun, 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 angel with a shotgun, shotgun.
ผู้ชมทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว mod Ender Pearl นะครับ mod Ender Pearl นะ ใครชอบ ใครไม่ใช่ ใครอยากได้ก็ใต้ ก็ mod ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็น mod ของ Minecraft 0.15.1 นะจุด2ก็ได้ครับให้จุด2ครับผมใช้จุด2นะตอนนี้ แล้วผมก็ Block Launcher ที่เล่นของ 12 ได้นะ ผมจะแจกลิงก์ Block Launcher ให้ด้วยนะครับ ผมก็เอาคลิปแจก Block Launcher ลง YouTube ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ใครเห็นก็อาจจะดู เอ้ยไม่ใช่ ใครดูก็อาจจะเห็น เออใช่ ใครดูก็อาจจะเห็นนะครับ โอเค Ender Pearl ก็ตามเคยครับผม วาร์ปได้ครับ พอเอแลกแลก ปาแบบรัวๆเลยรัวๆเลยแล้วกัน รัวๆเลยแล้วกัน เกินไม่ดีฮะ รัวๆเลยแล้วกัน นี่รัวๆเลยเป็นไงล่ะ รัวจัดมันก็ไม่ดีนะครับ ต้อง เข้าใจกับ mod Ender Pearl นี้สักหน่อยนึงวับแล้ววับอีก จึ๊ก โห กูแบบรัวๆเลยนะฮะ แค่นั้นแล้วมันก็จะมี คาเมล่าแถมมาด้วยนะครับ มันก็จะอยู่ในช่องดาบนะฮะ แต่ผมรู้นะว่าเอฟเฟกต์ของคาเมล่าใช้อะไรได้นะ แต่ว่ามันวางไม่ได้ครับ ถ่ายรูปก็ถ่ายไม่ได้ครับ ค้างไว้เป็นทุบไปเนี่ย ยังไม่ได้เลยครับ โอเคครับ ก็ผมจะไปสอนวิธีลง mod เลยนะฮะ ที่ลง mod ให้กดคำว่าให้กดปัจเจนะฮะ แล้วกด Launcher Option นะฮะ อันสุดท้ายเลยครับ แล้วก็เปิดเนี่ยอะไรไม่รู้เนี่ย ไอที่ ลอง <coughs> mod อะข้างบนของ อะไร mod PE script เนี่ยครับ แล้วกดเปิดนะฮะ แล้วกดเข้าไป เนี่ยจะอยู่อันนี้นะครับ ให้กดเปิดนะ ห้ามมีวงเล็บนะถึงจะใช้ mod ได้นะเป็น mod APK มั้งว่าในนี้น่าจะมีแต่ APK แหละผมว่านะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ